ชุดหางเครื่องครับ
พร้อมที่จะจุดแล้วครับบ้างนี้ขอเคลียร์นะครับเคลียร์พื้นที่เลยนะครับไม่มั่นใจ
เพราะว่าเกิดอันตรายมันมันอุบัติเหตุมาแล้วมันอุบัติเหตุมันนี่มันบ่เพราะว่า
เชิญชวนท่านผู้ชมติดตามครับ
บ่
มึงอย่าไปเอารถจนในหมู่ เพราะว่าบั้งไฟมันเกิด มันเกิดอิหยังกัน
จุดแล้วรีบวิ่งนะครับ เข้าบังเกอร์ทันที
พี่ช่วยนะดิ พี่เป็นคนช่วย อาจารย์โนนแต่ไม่รู้เรื่องเลย
จุดแล้วนะครับ
เล่นไม่รู้เรื่องเลย
ใช้คนจดหนึ่งคน
วิ่งแล้วนะครับ
รีบหลบเข้าบังเกอร์ครับ
ของห้างที่
ส่งแรงใจแรงเชียร์ให้กับบั้งไฟบั้งนี้ด้วย
โว้
ปรากฏว่า
โว้
ตามที่คาด
โว้
เป็นไงครับเป็นไงครับ save ด้วยนะครับ save ด้วย เช็คด้วยปลอดภัยหรือเปล่าครับ เจ้าหน้าที่ดูด้วยนะครับ
โอ้สวยว่ะ
เอาตรวจสอบด้วยนะครับ ปลอดภัยหรือเปล่า
พ่อเขาจะไว้จุดสุดท้ายเนาะ พี่พร้อม
โอ้แตกเสยว่ะ
ไว้เศษเล็กเศษเล็กกับก้อนมือนะร่อนดู ไปไปอีกอย่างนี่อันตรายอ่ะ
ว่ามัน
เป็นการสาธิตการแตกของบั้งไฟที่ถูกวิธี
โอ
ปลอด้ภัยครับท่านขอเสียงปรบมือดังๆเป็นกำลังใจให้กับ
ได้อยู่
โอ้แต่อันตรายเนาะ
บั้งไฟบั้งนี้ด้วยครับ
เจ็บมาพี่เลยเลย
เออ
ตัวเดียวไฟมันไปแห้งเลย
โอ้ยขันอยู่ใกล้ๆมันเป็นตาย่านเด้
น้องข้างขี้ส่งเข้าประกวด
แต่ตกลงราคาเต็นนี่สอดเลยเลย
ว่ามันตายแล้วเสียมมัน
ด้วยบุญบารมีของเจ้าปู่กุดว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ลูกหลานเคารพนับถือครับช่วย
ไปเอารถ
ขี่มอไซค์ผ่านพอดีตายเลยมึงยานี่ตายวงยาดิ
ปกปักรักษา ลูกหลาน แล้วก็ให้ท่านผู้ชม
บักแจมมันไปเอารถเด้
ได้
เพราะรถยังจอดอยู่เดี๋ยวเห็นอยู่
ชม การจุดบั้งไฟอย่างมีความสุขและปลอดภัยครับ
แต่คนไปทางไหนคือบ่เห็นคนนี่เลย
ก็อย่าลืมนะครับขยะในมือท่าน
แตกบังแรกวะ
เป็นถุงพลาสติกเศษไม้จิ้มลูกชิ้น
ว่าบังนี่ก็บ่เหลือวะ
รวบรวมทิ้งที่ขยะนะครับ
สำหรับสวรรค์บ้านนายังไม่ลงนะครับ
เขาโพงล่มแล้ว มือยังอีตกกัน นิ่งเลยเหรอ
ครับโดยเฉพาะท่านเจ้าปู่เจ้าที่นะครับ ท่านก็ให้ความเมตตากับลูกๆหลานๆจัดจุดบั้งไฟแข่งขันทุกปีทุกปีท่านก็ปกปักรักษาดูแลลูกหลานท่านผู้ชมท่านผู้มีเกียรติทุกภาคส่วนครับให้